สวัสดีค่ะ พี่มินวัชริญญานะคะ จากช่อง YouTube พญาเพชรภัทรนาคราชเพจอัญมณีเพชรเกร็ดแก้วนะคะ วันนี้ก็เป็นคำถามที่ว่าเอ่อเราจะแปลงนะคะ ถ้าถ้าแบบขอขออนุญาตปรับเปลี่ยนภาษาหน่อยนะคะ เพราะว่าในคำถามตรงๆเนี้ยคือว่าเราจะปรับเปลี่ยนสภาพนามธรรมบุญละเอียดเนี่ยให้มาเป็นรูปธรรมที่มันเป็นของหยาบๆจับต้องได้นะคะ ได้อย่างไรนะคะพี่มินมีความเข้าใจในคำถามนี้ว่า จะแปลงบุญนะคะให้เป็นการขายของดีได้อย่างไร อันนี้คือคือน่าจะเอ่อน่าจะถามทำนองนี้ใช่ไหมคะ ทีนี้เนี่ย บุญนะคะ การปฏิบัติธรรมโดยเฉพาะการปฏิบัติธรรมเนี่ย พระพุทธองค์สอนให้เราปฏิบัติธรรมนะคะ จุดมุ่งหมายของการประพฤติปฏิบัติธรรมเนี่ยเพื่อให้เห็น ความเห็นโลกตามความเป็นจริง เข้าใจโลกตามสิ่งที่โลกเป็นนะคะ คือมีสติปัญญาปรับตัวเท่าทันนะคะเราไม่ได้มาปฏิบัติธรรมเพื่อหวังให้อำนาจธรรมนั้นบังคับโลกให้เป็นไปตามใจเรา เรากำลังปฏิบัติธรรมเพื่อให้ธรรมะปรับตัวเราให้เข้ากับโลกนะคะ ที่เราต้องเผชิญโลกเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยถ้าพูดง่ายๆคือวิบากกรรมหรือสถานการณ์ที่เราจำเราต้องเจอนะคะ สิ่งที่เราไม่พอใจอยู่ทุกวัน สิ่งที่เรารู้สึกว่ามันทุกข์คือสิ่งที่เราไม่ได้ดั่งใจไม่พอใจเป็นวิบากกรรมด้านลบนะคะตรงนี้เนี่ยการปฏิบัติธรรมเนี่ยเพื่อให้เกิดสติให้เกิดสติ ที่จะยอมรับปรับตัวให้อยู่กับปัญหาให้อยู่กับความลำบากวิบากได้โดยไม่ทุกข์อย่างน้อยไม่ทุกข์ใจมันทำได้นะคะ มันทำได้ถ้าปฏิบัติธรรมคือตัวสภาพทุกข์เนี่ย มันสามารถระงับได้ชั่วคราวก็อ่าโอเคอาจจะเป็นความสงบนะคะแล้วเดี๋ยวลืมตามใหม่ก็ทุกเรื่องปัญหาใหม่อ่ะอย่างนี้ก็ยังโอเคนะคะหรือว่าอาจจะพ้นได้ถาวรนั้นมันแปลว่าเราจะต้องไม่มีอุปทานแล้วนะนะในการหาเงินคือไม่เป็นไรเลยอยู่ด้วยข้าวบิณฑบาตอะไรอย่างนี้ก็คือมันธรรมะมันมีหลายขั้นนะนะคะเราเราก็ต้องไม่สุดโต่งเราต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยมันก็ทำได้คืออย่างฆราวาสอย่างเงี้ยถ้าถามว่าไม่ทุกข์เลยเนี่ยมันก็คงจะพูดมันคงเป็นไปไม่ได้นะคะเราต้องหาเงินอ่าเราคือหาเงินเพราะอะไรหาเงินเพราะยังชีพและการยังชีพของเราเนี่ยมันเราได้เกิดมามีกิเลสที่ไปสร้างภาระมาแล้วนะคะแล้วเราก็มาปฏิบัติธรรมอยู่ๆจะมาเอาการปฏิบัติมา เขาเรียกว่าอะไรอะโยนภาระหนี้สินและกิเลสที่ไปหาเสพทั้งหลายเนี่ยมาให้แล้วก็มาปฏิบัติธรรมเพื่อหวังให้การปฏิบัติธรรมหาเงินมันก็ดูไม่แฟร์เกินมันก็ดูไม่แฟร์มันก็ดูไม่สมเหตุสมผลนะคะคือกรรมของเราก็สร้างมาเองกิเลสของเราก็จะหา สิ่งต่างๆมาให้เรารับผิดชอบเองดังนั้นก็คือต้องปฏิบัติธรรมเพื่อให้มีสติมีกำลังเพื่อที่จะยอมรับความจริงที่มันเป็นผลจากเหตุที่เราทำไว้เนี่ยได้นะคะแล้วก็ถ้าการปฏิบัติธรรมนั้นๆเนี่ยมีสภาพธรรมที่อาจจะดีนะคะมีกำลังนะคะและอำนาจวิบากกรรมก็เหมือนกับสู้อำนาจวิบากกรรมพอจะได้อย่างเงี้ยอ่ะก็อาจจะผ่านพ้นไปได้หรืออาจจะผ่านพ้นได้แต่ใช้เวลาหน่อยนะคะอันนี้คือเรื่องของการปฏิบัติธรรมพระพุทธเจ้ากำลังสอนให้เราเรียนเรื่องอนัตตานะคะ ถ้าบังคับได้หมดบอกนั่งสมาธิเจ็ดวันได้ตังมาเจ็ดแสนอย่างนี้เลยทุกถ้าทำอย่างนั้นได้มันก็คือเป็นการอัดเป็นเป็นเรื่องของอัตตาบังคับบัญชาได้ถูกต้องไหมคะแต่ว่า พระพุทธเจ้าสอนว่าทุกสิ่งมันอนัตตานะคะอนัตตาทั้งหมดเลยอย่างน้อยก็อนัตตาเรื่องของการ นั่งสมาธิหนึ่งชั่วโมงทุกคนได้ไม่เหมือนกันหรอกนะคะเพราะว่าคุณภาพจิตก็ไม่เหมือนกันคุณภาพสมาธิก็ไม่เหมือนกันและถ้าคุณภาพสมาธิจิตตรงนั้นที่จะเป็นพลังบุญที่จะมาต้านทานของวิบากกรรมฐานทุนของวิบากกรรมของแต่ละคนก็ไม่มาไม่เท่ากันอีกนะคะคู่ต่อสู้มี skill มาไม่เท่ากันอย่างเงี้ยมันจะเหมือนกันได้อย่างไรนะคะมันไม่ได้เทียบกับ จำนวนเวลานะคะมันคือทุกๆอย่างมันอนัตตาหมดเลยมัน control ไม่ได้อะมัน control ไม่ได้นะคะเนี่ยแหละเนี่ยเรามาเข้าใจความจริงปุ๊บนะคะบุญแห่งการเข้าใจความจริงมันก็จะเป็นบุญอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันนะบุญณปัจจุบันณขณะนั้นที่เข้าใจความจริงมันก็อาจจะที่เขาเรียกว่าธรรมะจัดสรรก็อาจจะหาสิ่งที่มันดีขึ้นหรือว่าเขาเรียกว่าหาทางหนีที่ไล่ให้เราเองโดยที่มันไม่ใช่เราคิดอะนะคะแต่มันเขาที่เขาเรียกว่าธรรมะจัดสรรมันคือวิธีแบบนี้คือเราสร้างบุญไว้อย่างเดียวเลยคือกรรมเนี่ยไม่ต้องไปนั่งแก้นะคะคือมันมันมาแต่เหตุผลหลังเนี่ยมันมาแล้วมันมาส่งผลแล้วเราไปทำอะไรมันไม่ได้ละนอกจากมีสติแล้วก็ประคับประคองจิตให้มันมีสติสมาธิเผื่อมันจะมีบุญบ้างเนาะเพื่อที่จะ สิ่งตรงนี้มันจะเป็นอำนาจที่พาเราหลีหลีลี้หนีพ้นได้บ้างหรือถ้าเกิดจะเผชิญก็อาจจะแบบเผชิญได้ด้วยสตินะคะอันนี้คือเรื่องของการปฏิบัติธรรมในพระพุทธศาสนาเราก็ต้องแต่ถ้าศาสตร์อื่นสอนนะคะสอนได้อนัตสอน ว่าทำอย่างนี้เราจะได้อย่างนั้นนะคะสมมติว่าศาสตร์อื่นสอนนะศาสนาพุทธสอนเรื่องอนัตตาถ้าศาสตร์อื่นสอนได้เราก็ลองเรามันก็ไม่เห็นยากแล้วเราก็ลองทำดูว่ามันจะได้อย่างที่เขาสอนหรือเปล่านะคะมันก็ถ้าเกิดเราเป็นคนที่ไม่ยอมรับอะไรง่ายๆเราก็ลองดูได้นะคะอ่าลองดูทุกๆอย่างที่เท่าที่ทุกคนสอนแล้วเราก็จะรู้คำตอบได้ด้วยตัวเองว่า จริงๆแล้วพระพุทธองค์สอนเรื่องที่ถูกที่สุดแล้วล่ะค่ะนะคะโอเคงั้นก็พี่มินขอฝากคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะใครชอบคลิปแบบนี้นะคะก็ฝากกดติดตามช่อง YouTube พญาเพชรภัทรนาคราชเพชรอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วนะคะด้วยนะคะโอเคค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ